หงาคาราวานสวนพิธางี่เง่า ลบโพสต์ทวิตหาเทย์เลอร์ เจอชาวเน็ตย้อนเกล็ดเจ็บนะเนี่ย จากกรณีที่ Taylor Swift นักร้องชาวอเมริกันชื่อดัง เตรียมมาทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศสิงคโปร์ หนึ่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดไปจุกๆแบบ หก รอบ จนเงินสะพัดเข้าเกาะสิงคโปร์มหาศาล นอกจากจะขายบัตรคอนเสิร์ตได้ยังกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งที่ตั๋วเครื่องบินที่พัก ทำภาคการท่องเที่ยวของสิงคโปร์นั้นคึกคักทันที ทำให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ถึงเทย์เลอร์ สวิฟต์ดังนี้ สวัสดีเทย์เลอร์ ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณ ตอนนี้ประเทศไทยกลับคืนสู่ประชาธิปไตยแบบเต็มใบแล้ว และคนไทยทุกคนก็พร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของคุณอีกครั้งอย่างใจจริง และพร้อมที่จะร้องเพลงไปพร้อมกับคุณโดยก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Taylor Swift เคยมีกำหนดจัดคอนเสิร์ตในประเทศไทย แต่กลายเป็นว่าก่อนจัดคอนเสิร์ตไม่นานกลับเกิดการรัฐประหาร ทำให้ Taylor Swift จำเป็นต้องยกเลิกคอนเสิร์ต ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าการยกเลิกคอนเสิร์ตในประเทศไทยครั้งนั้น เป็นครั้งเดียวของการยกเลิกคอนเสิร์ตของเธอตลอดการทำอาชีพนักร้องนักดนตรีที่กินเวลานานนับสิบปีหลังจากการทวิตข้อความของนายพิธาค่ะ ทำให้สื่อต่างประเทศบางสำนักได้ตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่น บิลบอร์ดเป็นต้น และล่าสุดค่ะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊ก สุรชัย จันทิมาธร ของหงาคาราวาน ได้มีการโพสต์ถึงนายพิธาว่า เกิดอะไรขึ้น ผมเองก็ได้ดู Cold play จอห์น เมเยอร์ และวงอื่นๆอีกมากมายในยุคเผด็จการที่คุณว่านะเทย์เลอร์ สวิฟต์ เธอรังเกียจเผด็จการดังที่คุณว่าจริงๆหรือจึงไม่อยากมาที่ประเทศไทย หรือเป็นเรื่องแผนธุรกิจการจัดการของสายทัวร์ เพราะไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ศิลปินขึ้นอยู่กับผู้จัดการ ยกเว้นวงเล็กๆอย่างผม ลบเถอะครับทวิตนี้คุณพิธา มันกลายเป็นตะกะที่ทำให้ดูงี่เง่านะครับ นอกจากนี้ค่ะ นายสุรชัยก็ยังได้โพสต์เพิ่มเติมอีกว่า ผมไม่สนใจเผด็จการ ขอให้เพียงชาวบ้านนั้นอยู่ได้ ผมไม่สนใจประชาธิปไตย ขอเพียงให้คนนั้นพ้นทุกข์สำหรับโพสต์ของหงาคาราวานทำให้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างค่ะ ว่าการที่นายพิธาโพสต์แบบนี้ผิดตรงไหน เพราะนอกเหนือจากประเทศจะไม่เสียอะไร ยังดีเสียอีกที่สำนักข่าวต่างประเทศให้ความสนใจ และประกาศว่าตอนนี้ประเทศไทยไม่มีการรัฐประหารอีกต่อไปแล้ว และถ้าโชคดีเทย์เลอร์ สวิฟต์มาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยจริงๆ อาจทำให้ภาคการท่องเที่ยวคึกคัก คนแห่มาจองตั๋วกันสนั่นแบบที่คนทั้งภูมิภาคไปรวมตัวกันที่สิงคโปร์ อีกทั้งบางคนก็ยังได้ย้อนเกล็ดแทงสวน สมัยก่อนน้าหงาต้านเผด็จการ แต่วันนี้กลับอ้างไม่สนใจเผด็จการหรือประชาธิปไตยอะไรกันนี่